สำหรับสุขภาพของท่านที่เกิดในวันอังคารในช่วงเวลานี้นะครับ สำหรับบางท่านนะครับ ขอให้เฝ้าระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องความเครียด อาจจะส่งผลให้เกิดอาการ ทางด้านไมเกรนนะครับ หรือท่านใดที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท หรือเกี่ยวกับทางด้านโรคซึมเศร้า ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ ช่วงนี้ขอให้คนวันอังคารนะครับ รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ให้ระวังเรื่องของความอ้วนนะครับ รวมถึงไขมันอุดตันในเส้นเลือด และในช่วงนี้นะครับ ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ เกี่ยวกับทางด้านขานะครับ รวมถึงอุบัติเหตุ เกี่ยวกับการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความเร็ว แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ คนวันอังคารเป็นคนใจร้อน วู่วาม บูมบาม ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นด้วยนะครับผม สิ่งที่จะต้องระมัดระวังต่อมานะครับ ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับของแหลมของมีคม ระวังของแหลมของมีคม บาดทิ่มแทงตามร่างกายนะครับ ขอให้ระมัดระวังไม่ว่าจะทำงานเข้าครัว หยิบจับ อุปกรณ์ที่มีความแหลมความคม ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ สำหรับคนวันอังคารนะครับ ถ้าช่วงนี้